เชียงม่วนโมเดล นวัตกรรมการพัฒนาคุณธรรม บนฐานภูมิปัญญา และระบบบันทึกความดี เชียงม่วน อำเภอเล็กๆที่เปี่ยมด้วยคุณค่า ทั้งภูมิปัญญา วิถีชีวิต และความดีงามของผู้คน วันนี้ สกรระดับอำเภอเชียงม่วน ขอนำเสนอนวัตกรรมที่จะพัฒนาคุณธรรมของคนในชุมชน บนฐานภูมิปัญญาท้องถิ่น สู่ความยั่งยืน นี่คือ เชียงม่วนโมเดล นวัตกรรมการพัฒนาคุณธรรมบนฐานภูมิปัญญา และระบบบันทึกความดี โมเดลที่มีแนวคิดหลักว่า สร้างคนดี มีคุณธรรม สู่สังคมเชียงม่วนที่น่าอยู่ โดยใช้ ห้า คุณธรรมหลักเป็นหัวใจ เชื่อมกับอัตลักษณ์ท้องถิ่นและระบบบันทึกความดี ที่ช่วยสะท้อนผลลัพธ์อย่างชัดเจน ความกตัญญูต่อชุมชน ความกตัญญูคือรากฐานของจิตใจที่งดงาม และเมื่อความกตัญญูนั้นถูกส่งต่อสู่ชุมชน กลายเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ในการเชื่อมโยงคนในชุมชนให้อยู่ร่วมกันอย่างมีคุณค่า สกรระดับอำเภอเชียงม่วน ได้ริเริ่มกิจกรรมไหว้ครูชุมชน เพื่อเชิดชูปราชญ์ท้องถิ่นและผู้สูงอายุที่เปรียบเสมือนเสาหลักของชุมชน กิจกรรมนี้ไม่เพียงแต่แสดงออกถึงความเคารพและสำนึกบุญคุณ แต่ยังเป็นเวทีแห่งการถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ชีวิตจากรุ่นสู่รุ่น นอกจากนี้ยังมีโครงการเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง เพื่อแสดงความห่วงใย ใส่ใจ และเสริมสร้างความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างชุมชน พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้เยาวชนได้เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นจากครูภูมิปัญญาผู้ทรงคุณค่า โดยสร้างแรงบันดาลใจในการรักษาและต่อยอดองค์ความรู้ท้องถิ่นอย่างยั่งยืน มีวินัย วินัยคือหัวใจสำคัญของการอยู่ร่วมกันในสังคม สกรระดับอำเภอเชียงม่วน จึงให้ความสำคัญกับการปลูกฝังความมีวินัยในทุกมิติของชีวิตประจำวัน ผ่านกิจกรรม Big Cleaning Day ซึ่งมีการชักชวนประชาชน นักเรียนและหน่วยงานในพื้นที่ ร่วมกันทำความสะอาดในสถานที่สำคัญต่างๆ เช่น ศูนย์การเรียนรู้ วัด โรงเรียน ชุมชน เพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีและปลูกฝังนิสัยรักความสะอาดให้แก่ทุกคน ในขณะเดียวกันก็มีการรณรงค์วินัยจราจร เพื่อสร้างความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน อีกทั้งยังมีการจัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อทักษะชีวิต การเรียนรู้ทันภัยดิจิทัลและภัยยาเสพติด เพื่อให้เยาวชนมีภูมิคุ้มกันทางปัญญา และสามารถดำรงชีวิตในสังคมอย่างมั่นคง มีคุณธรรม และไม่หลงไปกับภัยร้ายที่แฝงอยู่ในชีวิตประจำวัน ความซื่อสัตย์และความพอเพียง คือรากฐานของชีวิตที่มั่นคงและยั่งยืน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเชียงม่วน ได้นำหลักการนี้ไปสู่การปฏิบัติ ผ่านโครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โดยใช้รูปแบบชั้นเรียน กลุ่มสนใจ และหลักสูตรหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ ที่ตอบโจทย์คนในพื้นที่ ควบคู่ไปกับการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในหัวข้อ การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ตามวิถีแห่งความพอเพียง ซึ่งช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจทั้งแนวคิดเรื่องความพอประมาณ การรู้จักพึ่งตนเอง และซื่อสัตย์ต่อตนเองและสังคม เพื่อก้าวสู่การใช้ชีวิตอย่างพอดี มีคุณธรรม และไม่เบียดเบียนผู้อื่น การเรียนรู้บนฐานภูมิปัญญาอย่างแท้จริง สกรระดับอำเภอเชียงม่วน ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ที่มีรากฐานจากภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยได้พัฒนาหลักสูตรและสื่อการเรียนรู้ที่สะท้อนวิถีชุมชน ผ่านบอร์ดเกมสร้างสรรค์ เช่น เกมอาหารไทยลื้อ เกมคัดแยกขยะ เกมลดร้อนก่อนวิกฤต ซึ่งทั้งหมดออกแบบโดยใช้บริบทของชุมชนเป็นแกนหลัก นอกจากนี้ยังมีการเรียนรู้จากชุมชนจริง ผ่านหลักสูตรที่ชาวบ้านร่วมกันคิด ร่วมกันสร้าง ทำให้เกิดความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตน และต่อยอดเป็นการเรียนรู้ที่มีชีวิต เชื่อมโยงอดีต ปัจจุบัน และอนาคตของชุมชนได้อย่างกลมกลืน การปลูกฝังจิตอาสาและการรักสิ่งแวดล้อม คือหัวใจสำคัญของการสร้างพลเมืองที่มีคุณภาพ สกรระดับอำเภอเชียงม่วนได้จัดโครงการสร้างค่านิยมหลัก สิบสอง ประการ ควบคู่กับการบ่มเพาะคุณธรรมน้อมนำวิถีพอเพียงให้แก่เยาวชน ผ่านกิจกรรมจิตอาสา และการฝึกอบรมยุวกาชาดในหลักสูตรพื้นฐาน รวมถึงการส่งเสริมกระบวนการของชุมชนแห่งการเรียนรู้ วิถีธรรมวิถีไทย ที่เน้นความรักในถิ่นฐาน การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ทั้งหมดนี้มีเป้าหมายเพื่อสร้างจิตสำนึกแห่งความรับผิดชอบร่วมกันต่อสังคมและธรรมชาติ ระบบบันทึกความดี โดยได้พัฒนานวัตกรรมนี้ขึ้นมา เพื่อส่งเสริมและยกย่องผู้ทำความดีในชุมชน โดยจัดให้มีระบบบันทึกความดีรายบุคคล และจัดทำบอร์ดคนดีศรีเชียงม่วน เพื่อแสดงรายชื่อผู้ที่มีความดีเด่นให้ทุกคนได้ชื่นชม นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาเป็นฐานข้อมูลดิจิทัล เพื่อรวบรวมกิจกรรมดีๆในทุกมิติอย่างเป็นระบบ และมีการมอบเกียรติบัตรเพื่อเชิดชูคุณงามความดี ทั้งหมดนี้เป็นแรงผลักดันที่สำคัญให้คนในชุมชนเห็นคุณค่าของการทำความดีอย่างต่อเนื่อง การสร้างเครือข่ายคุณธรรม เป็นการสร้างความร่วมมือระหว่างหน่วยงาน องค์กร และภาคีเครือข่ายต่างๆ บนพื้นฐานของคุณธรรมและจริยธรรม เพื่อร่วมกันพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนอย่างยั่งยืน โดยมีเครือข่ายส่งเสริมคุณธรรมระดับตำบลและระดับอำเภอ มีการจัดประชุมคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมในระดับตำบล มีการร่วมกันจัดทำ เอ็ม โอ ยู ความร่วมมือในการพัฒนาคุณธรรม การสร้างความร่วมมือและความสามัคคี การทำงานประสานกันระหว่างทุกภาคส่วนในชุมชน เช่น สกร วัด โรงเรียน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รพสต โรงพยาบาล เทศบาลตำบลเชียงม่วน ที่ทำการปกครองอำเภอเชียงม่วน ผู้นำท้องถิ่น และประชาชน เพื่อร่วมกันจัดกิจกรรมหรือโครงการที่เกิดประโยชน์ร่วมกันอย่างแท้จริง โดยมีเป้าหมายเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน การลงมือทำเพื่อความยั่งยืน คือการลงมือปฏิบัติอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนในชุมชน เช่น การจัดตั้งศูนย์ภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่สามารถใช้จัดการเรียนการสอนและถ่ายทอดองค์ความรู้ การพัฒนาหลักสูตรหรือบอร์ดเกมภูมิปัญญาที่ใช้ได้จริงในทุกปีการศึกษา การสร้างเครือข่ายคนดีศรีเชียงม่วนอย่างต่อเนื่อง การถ่ายทอดนวัตกรรม เป็นการถ่ายทอด แลกเปลี่ยน และแบ่งปันองค์ความรู้ นวัตกรรมเชียงม่วนโมเดล ไปยังหน่วยงาน พื้นที่ หรือองค์กรอื่น ๆ เพื่อให้เกิดการขยายผล และสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ด้านคุณธรรมและภูมิปัญญา เช่น การจัดนิทรรศการหรือการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระดับอำเภอ ในระดับจังหวัด เพื่อเผยแพร่นวัตกรรม รวมถึงการพัฒนาคู่มือ หลักสูตร หรือบอร์ดเกมที่สามารถนำไปต่อยอดในพื้นที่อื่น ๆ ได้ เชียงม่วนโมเดล ไม่ได้เป็นเพียงแนวคิดในการส่งเสริมคุณธรรมเท่านั้น หากแต่เป็นนวัตกรรมที่ถูกพัฒนาและนำไปปฏิบัติจริงในพื้นที่ จนเกิดผลลัพธ์ที่จับต้องได้ทั้งในระดับบุคคล องค์กร ชุมชน และขยายไปสู่ระดับสังคมอย่างกว้างขวาง ในระดับบุคคล นักศึกษาสกรระดับอำเภอเชียงม่วนและเยาวชนในพื้นที่ มีพฤติกรรมที่แสดงออกถึงคุณธรรมพื้นฐาน ห้า ด้าน ได้แก่ ความกตัญญู ความซื่อสัตย์ ความพอเพียง ความมีวินัย และจิตอาสาเพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยมีระบบบันทึกความดีเป็นเครื่องมือที่ช่วยสะท้อนการเข้าร่วมกิจกรรม ตามคุณธรรมในแต่ละด้าน ในระดับองค์กร ศูนย์การเรียนรู้ในระดับตำบลต่างๆ และสกรระดับอำเภอเชียงม่วน ได้ร่วมกันพัฒนาหลักสูตรและสื่อการเรียนรู้ ที่เน้นภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยเฉพาะบอร์ดเกมเพื่อการเรียนรู้ ซึ่งเป็นผลงานที่เกิดจากความร่วมมือระหว่างครู ผู้เรียน และปราชญ์ชุมชน ในระดับชุมชน ได้เกิดการรวมตัวของเครือข่ายองค์กรคุณธรรมระดับอำเภอ ซึ่งประกอบด้วยหน่วยงานต่างๆ ที่ได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง และดำเนินกิจกรรมร่วมกัน เพื่อประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรม ในระดับสังคม เชียงม่วนโมเดลได้รับการถอดบทเรียนและขยายผลไปสู่พื้นที่อื่นๆ เช่น การถ่ายทอดองค์ความรู้และรูปแบบการดำเนินงานสู่สกรระดับอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ นอกจากนี้ ผลงานบอร์ดเกมลดร้อนก่อนวิกฤต เข้าร่วมการแข่งขัน โครงการสร้างความตระหนักรู้เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้านสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน สำหรับนักศึกษาสกร ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดโดยศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาจังหวัดลำปาง โดยได้รับรางวัลระดับชมเชย อีกทั้งยังเกิดการจัดตั้งเครือข่ายคนดีศรีเชียงม่วน ที่มีการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทุกเดือนอย่างต่อเนื่อง เพื่อเสริมสร้างวัฒนธรรมแห่งความดีให้แพร่หลายและยั่งยืน และทั้งหมดนี้คือผลลัพธ์ที่สะท้อนว่า เชียงม่วนโมเดล ไม่เพียงแต่สร้างแรงบันดาลใจ หากแต่เป็นเครื่องมือในการสร้างการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ทั้งในระดับบุคคล สู่ระดับชุมชน และขยายผลสู่สังคมในวงกว้าง เพราะความดีคือมรดกที่ยิ่งใหญ่กว่าคำสอน และภูมิปัญญาคือรากฐานของคนดีเชียงม่วน
เกิดลืมตาขึ้นมาใต้ฟ้า เชียงม่วนดินแดนแห่งนี้
ถิ่นล้านนามากประเพณี นี่แหละคือบ้าน